สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำซีรีส์เรื่อง รักสุดท้าย My Safe Zone The Series ทางช่อง 3 เป็นเรื่องราวของหญิงสาวที่ต้องจากเพื่อนสนิทไปเรียนต่อต่างประเทศ หลายปีต่อมาเธอกลับมาพร้อมกับหัวใจที่บอบช้ำ และต้องเผชิญกับความรู้สึกที่มีต่อกันและกัน ที่ไม่เคยเปิดเผยมานาน ซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าคอมเมดี้ผลงานจากค่าย BEC World Original Series นำแสดงโดยสองนางเอกสาวลีน่าลาลินา ประกบคู่กับหมิวณัชชา ที่จะมาร่วมปล่อยเคมีสุดละมุนใจ ความเป็น safe zone ของเพื่อนสนิทจะสามารถก้าวข้ามไปสู่ความรักได้จริงหรือไม่ รักสุดท้าย My Safe Zone เป็นเรื่องราวของอลีและเจน ทั้งสองเป็นเพื่อนรักที่บ้านอยู่ข้างกัน แต่อลินได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศแบบไม่บอกเจน เพราะกลัวว่าถ้าเจนรู้แล้วไม่อยากให้ไป อลินจะเปลี่ยนใจ